แต่งแล้วจ้า เชนณัฐวัฒน์ควงเจ้าสาวแพรวิไลรัมภาเข้าพิธีแต่งงานสุดหวานฉ่ำและสวยงาม นักแสดงหนุ่มเชนณัฐวัฒน์ควงเจ้าสาวคนสวยอย่างแพรวิไลรัมภาเข้าพิธีแต่งงานสุดอบอุ่น บ่าวสาวสวยหล่อราวกิ่งทองใบหยกกันเลยทีเดียวค่ะ ขอแสดงความยินดีกับคู่รักสุดหวาน เชนณัฐวัฒน์และหวานใจสาวแพรวิไลรัมภาที่ล่าสุดจูงมือกันเข้าพิธีวิวาห์สุดชื่นมื่นแล้ว หลังฝ่ายชายทำเซอร์ไพรส์คุกเข่าขอแพรวิไลรัมภาแต่งงานในวันคล้ายวันเกิดเมื่อปีที่แล้ว ท่ามกลางบรรยากาศสุดโรแมนติกค่ะ โดยล่าสุดนะคะในวันที่ 17 มีนาคม 2565 ชาวโซเชียลพี่น้องเพื่อนพ้องได้พากันแชร์ภาพโมเมนต์ความหวานฉ่ำในพิธีแต่งงานของเชนและก็แพรนะคะ ที่ถูกจัดขึ้นอย่างสวยงาม บ่าวสาวสวยหล่อเหมาะสมกันราวกิ่งทองใบหยก บรรยากาศเต็มไปด้วยความรักและความอบอุ่น และหวานฉ่ำกันเลยทีเดียวค่ะ ทางช่องข่าวจริง Channel ก็ขอแสดงความยินดีกับการเริ่มต้นชีวิตคู่ของเชนและก็แพรกันด้วยนะคะ ทางช่องรวบรวมภาพความน่ารักของทั้งคู่มาฝากไปรับชมกันได้เลยค่ะ